งั้นกูแต่งลูกแล้วกันคิดเรื่องแบบพวก baby gear ทั้งหลาย เชี่ยจักรวาลมันกว้างใหญ่มากนะครับสำลีแม่งมีอยู่6แบบแบบเล็กแบบใหญ่แบบถูตูดแบบถูคิ้วแบบถูปากแบบ คือเรื่องสำลีนี่มันเล็กๆ ผมให้เมียเขาดูใน Shopee Lazada เอา ผมไปทั้งงานนู้นงานนี้ แล้วผมก็ไปที่ร้านร้านหนึ่งที่เมกะบางนาครับ ชื่อ Baby Hill ผมเดินเดินเดินดู พนักงานคนที่ขายของอ่ะก็แบบจ้องหน้าผม ใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากาก ผมก็ไม่รู้อารมณ์แม่งยังไงนะ จ้องผมแบบ คุณกตัญญูป่ะครับ ผมบอกเฮ้ย เอามา4 คันเลยเฮียเป็นคนดังเฉยเลย รู้สึกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในร้านแบบเด็กอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าแนะนำผมนู่นนี่นั่นว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันรอบหน้าไปที่งานอะไรสักอย่างเลย ผมไปที่งานที่เขาบอกมาถึงปั๊บเจ้าของอยู่ที่งาน อธิบายผมขายผมทุกอย่างถ่ายวิดีโอด้วยสัมภาษณ์นู่นนี่ นี่ครับคุณยูค่ะ แบบรถแบบนี้นะ ผมก็เลยขอดูฝั่งโน้นได้ไหมครับ เขาได้เลยค่ะคุณยูรุ่นนี้ค่ะ iCandy Peach 7ค่ะ ดีไซน์อย่างนั้นดีไซน์อย่างนี้หนักอย่างนี้ ผมถามว่ามันเจ๋งยังไง เขาบอกอันเนี้ยลูกเบคแฮมใช้ ผมบอกผมเอาอันนี้ ผมไม่เอาฟังก์ชันเลย ผมเอาลูกเบคแฮมใช้ ไอสัตว์ลูกกูต้องใกล้เคียงกับฮาร์เปอร์